สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG หรือว่า instagram นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบรูปโปรไฟล์ของเราออกจากบัญชี IG กันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการลบรูป ไม่ต้องการลงรูปใดๆก็ตามค่ะในโปรไฟล์ของเรา โดยที่ไม่ต้องการเปลี่ยนรูปนะคะ ก็คือลบรูปออกไปเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป IG ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา หน้านี้จะเป็นหน้าโปรไฟล์ให้เรามาที่แก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ ตรงนี้ ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นที่เป็นตัวหนังสือสีแดงใช่ไหมคะ ลบรูปโปรไฟล์ออกให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ระบบก็ลบรูปโปรไฟล์ของเราออกแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะจะไม่มีรูปอะไรเลย ก็จะเป็นรูปเป็นเงาคนแบบนี้ค่ะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะลบรูปโปรไฟล์ของเราออกได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ให้เสียเวลานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ